มาดูความคืบหน้าเหตุระเบิดจักรยานยนต์บอมกลางเมืองนราธิวาสที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปถึง เก้า คนคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยพบว่ารถที่นำมาใช้ในการก่อเหตุเป็นรถที่คนร้ายที่มาจากอำเภอตากใบนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้นะครับคนร้ายลอบวางระเบิดหน้าเขื่อนท่าพญาสายในอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสซึ่งตรงนี้เป็นจุดเซฟตี้โซนท่าพญาสายนะฮะ จากเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เก้า คนทั้งเจ้าหน้าที่อสแล้วก็มีชาวบ้านที่สัญจรไปมาด้วยรถมอเตอร์ไซค์เสียหายไป ห้า คันหลังจากนั้นตำรวจก็ปิดกั้นพื้นที่จนมาตอนเช้าทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสพลตำรวจตรีไมตรีสันตยากุลนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดและก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งเยื้องกับจุดตรวจจุดสกัดเซฟตี้โซนของฝ่ายปกครอง ยี่สิบ เมตรเท่านั้นเองพบเศษซากมอเตอร์ไซค์ที่คนร้ายใช้เป็นพาหะพาหนะนะฮะในการซุกซ่อนระเบิดแสวงเครื่องสภาพชิ้นส่วนเนี่ยขาดเป็นสองท่อนกระจายเกลื่อนถนนเลยนะครับแล้วก็มีชิ้นส่วนรถที่พบว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ทะเบียนนราธิวาสผู้ครอบครองทะเบียนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เธอแจ้งหายเอาไว้ที่สภ.ตากใบสิ้นปีที่แล้วนะครับหลังจากที่คนร้ายใช้ปืนจี้ชิงรถไป ที่เกิดเหตุมีเศษซากชิ้นส่วนของภาชนะที่คนร้ายใช้บรรจุระเบิดแสวงเครื่องเป็นกล่องเหล็กหนักประมาณห้ากิโลจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารเศษชิ้นส่วนตกกระจายเลยนะครับมีรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงถูกสะเก็ดระเบิดเสียหายไปห้าคันช่วงสายของเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับจากการสอบสวนเห็นชายฉกรรจ์ต้องสงสัยขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดในจุดเกิดเหตุก่อนที่จะแฝงตัวแล้วก็เดินเลี่ยงไปบริเวณเขื่อนแล้วก็หายตัวไปก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้นช่วงหัวค่ำนะครับสะเก็ดระเบิดยังไปถูกชาวบ้านที่เข้ามาพักผ่อนบริเวณเขื่อนบาดเจ็บไปด้วยผู้กำกับสภ.เมืองนราธิวาสสั่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบวงจรปิดนะครับ ทั้งสี่เส้นทางที่มุ่งหน้าเข้าไปในตัวเมืองนราธิวาสหน่วยงานความมั่นคงบอกว่าคนร้ายดัดแปลงถังน้ำมันเชื้อเพลิงถอดถังน้ำมันทิ้งแล้วก็นำระเบิดแสวงเครื่องนะครับมาประกอบเอาไว้แทนเพื่ออำพรางเจ้าหน้าที่ในการตรวจค้นโดยใช้ขวดน้ำพลาสติกใส่น้ำมันเชื้อเพลิงแทนถังน้ำมันใช้หล่อเลี้ยงเครื่องยนต์แล้วก็นำมาผูกติดกับตัวถังรถมอเตอร์ไซค์ขี่มาจอดเอาไว้เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยทำลายหวังจะทำลายเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวนะครับเพราะว่าช่วงนี้นราธิวาสมีการจัดงานกาชาดด้วยนะครับที่สวนรห้าศูนย์ราชการประชาชนมาเที่ยวกันเยอะมากคนเจ็บเก้าคนมีชาวมาเลเซียด้วยหนึ่งคนนะครับบาดเจ็บโดนสะเก็ดระเบิดแต่ว่าอาการไม่สาหัสนะครับตอนนี้ก็ทางแพทย์อนุญาตให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านได้ทั้งหมดทุกคนแล้วนะฮะ
ค่ะ